โอเค เชี่ยแล้วกูกดไม่โดน
อ้าวไมค์ค้าหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยววันดีขึ้น
เออกูอัดอยู่กูอัดอยู่กูอัดอยู่ไอ้สัตว์
ไปไหนด้วยกันนะ เดี๋ยวไป
เออ
เอ้ยไม่เอา
สวัสดีครับวันนี้
เขาจะไม่ไปเขาจะไม่ไป
เฮ้ยเงียบดิกูอัดวิดีโออยู่สัตว์
เขาจะไม่ไป พาไปไปด้วย
พ่อดิทำไมครับกูหายอีก
แล้วว่าเชื่อโปก็ได้
อีกครั้ง
เออพ่อมึงอีสัตว์
ถ้าต้องทำเขาอีกครั้งหนึ่ง
เสียงมันไปต่างกับเสียงกู
แล้วก็ไม่ไปเขาก็ไม่ไป
เชี่ย
เฮีย
นี่ไมค์ค้ากูทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไป
แม่งกูลงเข้าเซิร์ฟไหมครับชิบหายขึ้นมาดำเชี่ยเลย
เข้ามาม่าเหมือนไม่ ที่กิ่งมันต้องกลม
กูพูดก่อนอนาคตจะมา ก็ถ้ากับไม่ใช่ว่าเราอัดอยู่งั้นแกดูเลย
แล้วจะไปกินไหน
เชี่ยแล้วมันจะ
อ้าว
ไม่จอดับที่เอา
แล้วตรง
จอ
ดับ
นี้ใครนั่งไอ้ปัน
ดำ
เออ
ไอ้ไฟเฟิร์
ถ้า
และ
สไฟเฟิร์ส
แกไม่เชื่อว่าเราอัดอยู่นี่
แล้วมันของเบส
แล้วก็ไม่ต้องกลัว
นี่
สุดยอดเลยไหม
เอาสองก็พอ
เห็นไหม record recording กำลังอัดอยู่
ให้น้องไอ้เฟิร์ส น้องเฟิร์ส
กูอัดคลิปเป็นชาติแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้อัดเลยนี่ แล้วกูอัดสักวันหน่อยเตอ screen recorder เลยนี่
แล้วก็มาเต็มกระเป๋าเลยอะไร
เดี๋ยวกูไปซื้อเครื่องใหม่แม่งเออ สวัสดีค่ะวันนี้เราเลยเกมอะไรคะเชียกวดไปตั้งหนึ่งนาทีแล้วนี่หว่ากูเพิ่งมากูเพิ่งมาเปิดรายการสัตว์ชิบหาย อู้แล้วไม่มาอย่างแหลก โอ้ยมาอย่างแหลกไอ้สัตว์
แต่จะไม่ใช่
สัตว์เอ้ยมาอย่างแหลกอู้มาอย่างแหลกโอ้ย
ทำไมต้องกลางวันเองพ่อเลยวะ
โคตรแหลกเลยครับ
โคตรแหลกเลย
วันนี้พี่ผมก็มาคนนี้
โอ้ย fuck
เอามาคนนี้
อืม
ที่ผมสามนะ
เดี๋ยวใครเชียร์ดิ เอ็น พี ซี ขอฆ่าหน่อย มองเข้าทำไมมึงจะแย่งข้าวกูไอเอ็น
พี่พีแม่ซื้อเกมหน้าม้าซื้อ
พี ซี
โอ้
ที่ข้าวกู
โง่
โอ้โอเค
สุดยอดแหลกเลยครับ
แต่จริง
เอา
กูตีทีเดียว
เขาก็ดูเหมือนกันไปเดินกัน
กูตีสองทีตายแล้วเว้ย
เออครับผม
สายหลัง
ทีเดียวตาย
อันนั้น
ตายใช่ไหม
ไม่ได้
กูตีสองทีตายจริง
สุดยอดแหลกเลยครับ
เอสซีอาร์ ปมจะเอาอะไรกับกู หรือมึงจะฆ่ากู
เขาบอกแม่ไม่ใส่สิ้น
โอ้ย
เบสเอา
แม่
สัตว์
บล็อกนี่มาจากไหนเนี่ย
ซื้อแล้วแต่แม่ต้องใส่ซินทัวแม่ใส่
ไม่รู้ดิที่รู้กูไป Nether
อ้าวสร้างประตูนรกแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้ยโอ้ยจริงเว้ย
ได้ แต่พอเราเข้าไปปุ๊บใช่ไหมพอเรากลับมาแล้วมันจะไม่อยู่ที่เดิม
ทำไมอ่ะ
โอเคอย่างดีที่เข้านรกได้
ไอ้ เวอร์ชันสิบสามมันมันสร้างกลับไปมาก็ได้อ่ะ
พอดีเลเวลแบตก็หมดพอดี
ประตูทางกลับใช่ไหมพอเรากลับปุ๊บ พอเรากลับไปปุ๊บ พอเรากลับไปปุ๊บนะ ชิบหายแล้ว
อะไรนะพี่พูดอะไรนะ
พอเรากลับไปปุ๊บนะ พอพอเรากลับไปปุ๊บนะนี่ถึงบ้านเลยไม่ต้องขึ้นมา
ไอ้ปันมาแล้ว
ขึ้น
โอ้ยไม่อยากเลยเซิร์ฟน้องเซิร์ฟนี้
เบสอยากอยากเล่นมาครับกันใหม่ไหม
โวยิงอาจารย์แล้ว
มีพระเรียกมี
ไอ้ปันห้ามนั่งห้ามนั่ง
ใบ
โอ้ยช่างแม่ง
ใบนู้นด้วยไหม
พี่พีนั่งกัน
มีม้าด้วย
ห้าม
มีไม่ใช่ม้า
นั่งกันพี่พีนั่งกัน
เวอร์ชันสิบสามกูรู้
ไม่ใช่
กูรู้แต่มึงดูแบบ map โกนไอ้สัส
สี่เลย
ไม่ใช่
ดู map กูก่อน
แต่ผู้ชายที่นั่งไอ้ปันปันเนี่ย
โอ้โห
ตรงนี้เออ
นี่ map ตามจริง map ที่คนดังเล่นหรอนี่พี่โบ๊ทพี่เป้ลุงพียังเล่นเลย
เธอพี่พีนั่ง
อัดคลิปอยู่ไม่ใช่อันนี้
ไม่มีใครใส่เสื้อแดงเลย
เออว่ะ กูอัดคลิปอยู่นี่ว่ะแล้วกูจะทำ
บูก็เสื้อแดง
เดี๋ยว
เออใส่เสื้อดำ
เดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าเรากำลังพูดอะไร
เสื้อดำออกไปเสื้อดำออกจากบ้าน
ท่านผู้ชมก็รู้แหละ
เสื้อแดงออกไป
สัตว์
มีใครใส่เสื้อแดง
ปันมองทำไมพี่กำลังอัดคลิปอยู่
ลุงว่าผีเหรอผีไม่ได้ใส่เสื้อ
เราขอทำการบ้านก่อนนะ
นี่ผีใส่ เสื้อแดงอะไร
Fuck you
แต่ท่านผู้ชมด่าแล้ว
ท่านผู้ชมก็วันนี้
ไม่วันนั้น
ต้องเบสจะลงทำไมอ่ะ
ก็ก็ลงก็ลงก็ลงได้ไง
ย้ายมา
แล้ว
ขอกินด้วย
บอกว่าสปอยเลย
โอ้มึงอีตัดมึงยังเหี้ย
อืม
ไหมครับกูมี กัมมันตรังสี กัมมันตรังเหล็ก
ของเบส เบส
กูเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้กูไม่ง้อใครกูเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้
เบสเบส รู้จักไหมครับ
กูไม่กูกูไม่ง้อใครกูเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้กูไม่ยิ่งแหลกกว่าเดิมอีก กูเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้กูไม่ต้องง้อใคร
เบสแล้วแบบเบสน่าจะโหลดมาครับมันใหม่นะ
กูเล่นแมปง้อใคร
อ้าวอะไรอ่ะ
สตาร์มาสเตอร์เชี่ย
ตัวอะไร อืมหมุนเองแล้วอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยกล่องเปิดของดี
ก็ดี
มีดาบเพชรอยู่อันนึง
เออของดีเว้ย map map นี้เป็นแบบ skyblock แบบต่อสู้กันเว้ย SkyWars สงครามสงสงครามสงครามดาว
สงกรานต์สงคราม
สงครามดาวเว้ย
หายแบบไรแม่
น่าจะเป็นดาวแล้วแหละน่าจะเป็น ดาวจันทร์เอ้ยดวงจันทร์
ดวงจันทร์ไม่ใช่
เฮียกูจะไป
ตอนที่คุณอันนี้คุณ
กูจะไปบูรับ
คุณเบสคุงกำลังพูดภาษาเพี้ยนอยู่นะครับ
โอ้มึงด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ีสัตว์แล้วกูก็เหล็กอีก
ในการแบบนี้เดี๋ยวมีสีเขียวเออรู้แล้ว
ความกากกู Wi-Fi กูหายไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไป ลาไปไก่ครับผม
ใกล้ๆ
ไม่แหลกเลยครับ
ว่า
ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมกลับไปคุยว่าเกมในข้างหน้าไม่ว่าจะแคสเกมอะไร แคสที่อะไรก็ตามนะ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกดแม่ง